ฝนนะครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพี่ๆทุกท่านนะฮะ ฝนมามืดเลยครับก็ตก ตกแรงมากนะฮะ ตอนถ่ายนี่คือเห็นไหมน้ำท่วมนะฮะน้ำท่วมเลย น้ำเจิ่งเลยฮะตกแรงมากเลย ตกแบบน่ากลัวมากเลยฮะวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะไลฟ์สด หรือเปล่าฮะ เพราะมามืดขนาดนี้ฮะ ดูสิครับ แต่ฝนตกแดดออกนะ ดูสิ รอบเลยอ่ะ แล้วก็มาแบบน่ากลัวมากครับ ลมแรงมากเลยอ่ะ อืม ดูนะฮะ ที่ถ่ายนี่คือหยุดไปหยุดไปนิดเดียวเองนะ โอ้โหแต่น้ำครับน้ำเจิงเลยอ่ะ น้ำเจิงเลยฮะเดี๋ยวดูนะ นี่ฮะ น้ำน้ำเยอะมากเลย ดูดิครับ มาอ่าทับใหญ่ฮะมาทับใหญ่อีกแล้วฮะ อันนี้มาทับใจเลยฮะ แต่มันตกแดดออกนะ ดูสิ เมืองคำโบราณเมืองคำโบราณบอกฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังนะฮะ เห็นไหม ฝนตกแต่แดด ฝนตกแต่แดดออกนะฮะ แดดออกแต่ฝนตกนะฮะแต่ฝั่งนี้มืดเลยอะ ดูรถวิ่งเลยฮะ ตกน้ำท่วมเลยฮะน้ำท่วมเลยเห็นไหม ดูสิ <laughs> เออตายแล้วฝนจ๋า ไม่ถึงมาทำร้ายจิตใจกันแบบนี้ฝนจ๋า ดูสิฮะโอ้บทเขาได้ตกนะ เหมือนตกทิ้งทวนทิ้งท้ายยังไงบอกไม่ถูกเนาะ แต่ตกทีสะใจเลยเนาะตกทีแบบ หายห่วงนะหลังจาก ทั้งที่วันนี้ไม่มีการอบอ้าวนะไม่มีอบอ้าวเลยเนาะ ก็ร้อนแบบธรรมดาปกติแกก็ไม่น่าจะโอ้โห ตกแรงขนาดนี้ แต่ตกแรงช่วงนี้นะแต่ช่วงนู้นไม่ไม่แรงนะช่วง ช่วงที่ผมอยู่นะไม่แรงฮะ แต่มาแรงเอาช่วงช่วงนี้เองช่วงใกล้ๆตลาดนัดเนี่ย ช่วงช่วงนี้เองฮะ นี่ขนาดอ่าฝนตกนะ คนมาตลาดเยอะนะ ต้องมาจับจ่ายใช้สอยกันนะฮะ ช่วงเย็นเนาะเป็นช่วงเย็นพอดี ก็คนเยอะนะฮะคนเยอะ พอดีมาจ่ายตลาดเนาะ นี่ฮะน้ำท่วม น้ำท่วม ยังไงก็ต้องซื้อนะแต่มามาทับนี้สงสัยจะมานานแล้วตกแรงด้วยฮะ ดูสิ มาแรงด้วยเนาะ แล้วมางวดนี้สงสัยจะมายาวเลยนะมาแรงไง เขาตกแบบน่ากลัวมากนะฮะ ตะกี้มานี่มองไม่เห็นเลยนะมองไม่เห็นรถเลย แต่คนก็มาจากตลาดเยอะนะฝนตกเพราะว่า ต้องมาจับจ่ายใช้สอยกันเนาะ เรา ก็ไม่คิดว่าจะตกแรงกันนะเนาะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะตกแรง ขนาดเราเองเรายังไม่คิดว่าจะตกแรงแล้วเราเราก็มา พอมาถึงที่นี่ท่านแหละโอ้โหกระหน่ำใหญ่เลยครับ กลับลำไม่ทันนะฮะต้องมานะ ระมัดระวังด้วยนะครับ หน้าฝนนะฮะหน้าฝนระมัดระวังด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ